กรณีโจรชุดหมีควงปืนบุกเดี่ยวพยายามชิงทรัพย์ร้านทองพานทองเยาวราชหมู่หนึ่งบ้านหนองปรึกโพกลางอเมืองจังหวัดนครราชสีมาโดยคนร้ายแต่งกายมิดชิดสวมชุดคล้ายชุดหมีสีดำเทาสวมหมวกกันน็อกและใช้อาวุธปืนออโตเมติกยิงข่มขู่พนักงานหนึ่งนัดถูกบริเวณกระจกป้ายภายในร้านได้รับความเสียหายก่อนจะหลบหนีไปโดยไม่ได้ทรัพย์สินตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าโจรชุดหมีควงปืนชิงทองพนักงานสาวใจเด็ดฮึดสู้หลบกดสัญญาณฉุกเฉินชวดไม่ได้ทองสักบาท ความคืบหน้าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังเกิดเหตุตำรวจชุดกกสืบสวนพจวนครราชสีมารวมกับชุดสืบสวนบกสสพสามและชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมาได้ลงพื้นที่สืบสวนอย่างเร่งด่วนจนกระทั่งพบรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยจอดอยู่ที่บ้านพักหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่แปดตะโพกลางซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุไม่มากนัก โดยพบเจ้าของบ้านอายุ หกสิบเจ็ด ปี ซึ่งให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่จนต้องตกตะลึงเมื่อพบว่าผู้ต้องสงสัยรายนี้คือจ่าสิบเอกวิเชียร สิริสถิตปัจจุบันดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลโพธิกลาง สท จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบพิรุธหลายประการเจ้าหน้าที่จึงขอตรวจสอบโทรศัพท์มือถือจ่าสิบเอกวิเชียรพบหลักฐานสำคัญเป็นไทม์ไลน์การเดินทางที่ระบุชัดเจนว่าอยู่ในจุดเกิดเหตุตามวันเวลาที่เกิดเหตุและเส้นทางหลบหนีสอดคล้องกับภาพจากกล้องวงจรปิดทุกประการ จึงเข้าควบคุมตัวได้บริเวณบ้านดังกล่าว สอบสวนเบื้องต้นจ่าสิบเอกวิเชียรให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริงโดยใช้อาวุธปืนนริงโก้ สองร้อยสิบสาม ขนาด เก้า มิลลิเมตรยิงข่มขู่พนักงานส่วนแรงจูงใจมาจากปัญหาหนี้สินจำนวนมาก จึงตัดสินใจก่อเหตุเพื่อหาเงินไปใช้หนี้นอกจากนี้ยังได้พาเจ้าหน้าที่ไปชี้จุดที่นำเสื้อผ้าและอุปกรณ์ที่ใช้สวมใส่ไปเผาทำลายเพื่ออำพรางความผิดเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป สำหรับนายวิเชียรคนร้ายก่อเหตุชิงร้านทองพบว่าปัจจุบันมีสถานะเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลโพธิกลางมียศนำหน้าชื่อว่าจ่าสิบเอกวิเชียรสิริสถิตเป็นอดีตทหารเกษียณอายุราชการก่อนผันตัวเองมาเล่นการเมืองท้องถิ่นกระทั่งมาก่อเหตุและถูกจับกุมดังกล่าว